ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคอีกครั้งนะครับเดินทางกันมาสู่เกมที่ 4 แล้วนะฮะเกือบจะ final แล้วนะฮะและตอนนี้ยืนอยู่กับพี่สุรศักดิ์ซึ่งเลือกได้มะขาม
ครับ
ชอบกินมะขามไหม
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบใช่ไหมฮะแต่ทานเปรี้ยวได้ใช่ไหม
พอได้
เวลากินมะขามเคยพ่นเม็ดทิ้งไหม
ก็เคย
เคยนะแต่ตอนนี้พ่นทิ้งไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าการพ่นครั้งนี้ชี้ชะตาชีวิตเลยนะฮะพี่ต้องพ่นลงไปนะฮะพ่นออกมานะครับห้ามเกินเขตนี้นะฮะ ต้องเข้าเส้นนี้และห้ามเลยเส้นนี้ และเราใช้กฎเดียวกับฟีฟ่าถ้าไม่เต็มเม็ดไม่ถือว่าเป็นประตู โอเคนะฮะ มีเวลาให้ 45 วินาทีต้องถามกองเชียร์เหมือนเดิมว่าถ้าเพิ่มเป็น1 นาทีเอาไหมฮะ เอาไหมฮะ พี่สุรศักดิ์ได้1 นาทีเดี๋ยวนี้เลยครับพี่และผมจะเริ่มจับเวลานะฮะหลังจาก ถนัดฝั่งนี้ใช่ไหมฮะน้องอั๋นจะได้ยินถูกนะฮะหลังจากผมให้สัญญาณแล้วนะครับพี่สุรศักดิ์ครับกินมะขามนะฮะเอาเฉพาะเม็ดนะเอาเม็ดเกลี้ยงๆเลยนะถ้ามีเนื้อฟาวนะฮะเพราะถ้ามีเนื้อมันจะไม่เด้ง โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเป็น3 เม็ด3 เม็ดภายใน1 นาทีเข้า3 เม็ดเอาไปเลยของรางวัลที่อยู่ในนี้ชัดล้านแน่ๆชัดล้านแน่ๆดูทรงแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับ1 2 3ไปครับ เม็ดแรกครับคุณผู้ชมครับโอ้โห จำหน้า ดูเม็ดแรกดูเม็ดแรกครับพี่ แล้ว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 เม็ดสองเม็ดสองคุณผู้ชมดูเม็ดสองเยอะไปเม็ดสามเม็ดสามเม็ดสามโอ้โหไม่ถึงฮะเม็ดสี่ครับดูสีหน้าแล้วมีความสุขมากเลยนะฮะ อิจฉาจริงๆเลยนะครับดูเม็ดสี่ โอ้ยออกครับออกครับเป๋ครับเป๋ครับ ตอนนี้เวลาเดินมาครึ่งทางแล้วนะฮะครึ่ง โอ้ เม็ดแตกครับดูเม็ดนี่โอ้ยเด้งเกินเด้งเกินเป็นไงฮะรสชาติอร่อยโอ้ ดูโอ้ย เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับลุ้นกันต่อไปฮะเวลายังพอมีเวลายังพอมีครับตอนนี้ครับเวลายังพอมีโอ้โห เมื่อวานเกมนี้แตกไปแล้วนะครับโชคชัดล้านด้วยนะฮะคุณผู้ชมดูมัน โอ้โหตายแล้ว <laughs> ดูสีหน้าพี่แล้วนี่ผมโอ้ คุณผู้ชมครับและพอนะฮะหมดเวลาแล้วฮะ เอาขอเสียงปรบมือพี่สุรศักดิ์หน่อยครับ ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นมะขามหวานนะแต่เราบีบมะนาวใส่ลงไปฮะ กัดไปคำแรกนี่โอ้หน้าเปลี่ยนเลยนะหน้าเปลี่ยนเลยพี่สุรศักดิ์ก็พลาดไปนะครับมาดูกันว่าพลาดอะไร คุณผู้ชมครับ ถ้าอันนี้เป็นชัดร้อย คนสุดท้ายเตรียมเฮเลยนะฮะเพราะว่า แต่เสียใจด้วยจริงๆครับชัดล้านอยู่นี่ฮะ โอ้
ไม่มีอะไรปลอบใจหรอครับ
มีฮะ โอ้ เรียบร้อยนะฮะ โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมเกือบ 6,000 บาทนะครับมูลค่าของมันตายแล้วพี่สุรศักดิ์ของเรา พลาดไปนะฮะพลาดไปนะพี่สุรศักดิ์จากร้านอะไรครับผม
สุรศักดิ์การช่างครับ
ตั้งอยู่ที่
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับ
จังหวัดอุบลนะฮะมีบริการอะไรบ้างที่ร้าน
ก็เรา PSI อย่างเดียวครับ
PSI อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อถ้าไปงานอื่นก็เป็นจานอื่นไป
ถูกต้องครับ
ธรรมดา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 นะฮะถ้าสมมุติว่าจะไปใช้บริการที่ร้านไปไม่ถูกเบอร์โทรจ้ะ
086
จ้า
250 8525 ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างด้วยนะครับวันนี้ก็เสียดายเหลือเกินนะโชคชัดล้านไม่หลุดไปนะฮะและเรามาดูกันนะครับว่าเกมสุดท้ายครับเกมสุดท้ายใครจะได้เฮระหว่างศูนย์กับลูกค้านะฮะซึ่งเป็นโชคชัดร้อยแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ผมพี่สุรศักดิ์และเพื่อนๆ PSI ภาคอีสานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอดสุดยอดมาก